สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฝนอยู่กับพี่จิ๋วนะคะ เจ้าของบ้านที่สั่งประกอบตู้น็อคดาวน์ตัวนี้นะคะเดี๋ยวถามพี่จิ๋วพี่จิ๋วเอาไปทำอะไร
เอามาทำเป็นร้านค้าค่ะ
พี่จิ๋วกลัวไหมว่าเวลาเราซื้อตู้แบบนี้จะถูกโกง
กลัว
แล้วทำยังไง
ก็หลังจากเข้าไปดูเห็นใน YouTube เราก็ติดต่อน้องเขาเข้าไป แล้วก็ไปดูหน้าร้าน ดูหน้าร้านเสร็จก็น้องเขาก็แนะนำโรงงาน แล้วก็คุยกับ คุณลุงเจ้าของ ก็รู้สึกมั่นใจประมาณหนึ่ง แล้วก็เริ่มติดต่อกัน ก็เลยเริ่มสั่งอะไรเงี้ยค่ะ
พี่จิ๋วเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เข้าไปติดตามใกล้ชิดว่ามีหน้าร้านจริงไหมถ้าจะวางเงินต้องเป็นยังไงเข้าไปดูรีวิวจริงๆก็เข้ามาดูมาเจอช่องฝนนี่แหละ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็มาเจอช่องฝนจริงๆฝนไปรีวิวหลายๆที่ฝนก็จะเน้นว่าจะต้องมีที่ตั้งนะจะต้องมีหน้าร้านรีวิวต้องดีพอสมควรถ้าถามมุมมองส่วนตัวของฝนนะคะ จะซื้อบ้านน็อคดาวน์จะซื้อบ้านสั่งสร้างแบบนี้ยังไงไม่ให้ถูกโกงแหละมันมีวิธีดูคร่าวๆอยู่ค่ะแต่มันก็ใช้คำว่ามันก็คร่าวๆนะเพราะว่าแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน คุณผู้ชมหนึ่งก็คือต้องมีที่ตั้ง ที่เราสามารถให้เราสามารถเข้าไปดูได้ ต้องมีรีวิวที่ดี ส่งบ้านหลายหลังหน้าเพจมีการยกส่งไหมถูกไหมคะ
อ่าอ่า ใช่ มีชิ้นงานที่เคยผ่านมาแล้วให้เราชมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งเมื่อเราวางมัดจำไปน่ะทุกขั้นตอนที่เขาเริ่มเขาควรจะรายงานเราตลอดถูกไหม
อาใช่น้องเขาก็จะนำเสนอว่าตอนนี้ขึ้นโครงแล้วนะลงผนังแล้วนะลงพื้นแล้วนะกำลังติดไฟหรือเราต้องการปรับเปลี่ยนรูปแบบยังไงไฟตรงไหนประตูเพิ่มอะไรก็สามารถปรึกษาพูดคุยกันได้ตลอด
แสดงว่า ตั้งแต่วางเงินปุ๊บพี่จิ๋วจะรู้ขบวนการตลอดจะถ่ายรูปส่งให้ดูตลอดว่าขึ้นโครงแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะจะมีการอัปเดตงานกันตลอด
เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าวางเงินมัดจำไปนะแล้วหายไปเลยนะให้คิดไว้ก่อนนะคะว่า มิตรมาแล้ว
ใช่
เขาเป็นมิตรหรือเปล่ามิจฉาชีพนะคะไม่ใช่เป็นเพื่อนที่เป็นมิตรกันนะเขาเป็นมิตรหรือเปล่าอันนี้ต้องระวังก็ฝากไว้ค่ะเห็นหลายเคสใน
ใช่ใช่
TikTok โดนโกงเนาะ
นะคะ
หน้างานเสร็จสมบูรณ์ค่ะคุณผู้ชมก็ต้องขอบคุณพี่จิ๋วมากๆค่ะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่จิ๋วสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ